ดึก มากเอาไปสว่างๆวันนี้หน่อย ดึกมากครับพอดี วันนี้ไปถ่ายรายการมาแล้วก็ทำมาประมาณ สิบเคส <laughs> ไปช่วยคนสิบเคสได้ครับโอ้โหแล้วก็วันนี้ตอนถ่ายรายการเนี่ยไม่ได้หยุดเลยมันมีคนทักเข้ามาว่า พี่กันตามหาผู้หญิงท้องให้หน่อยตามหาผู้หญิงท้องให้หน่อย นะครับนะอ้าวเดี๋ยวทดสอบสัญญาณเสียงก่อนดีกว่าไป ทดสอบสัญญาณเสียงก่อนนะใครเข้ามาก็หัวใจรายงานตัวได้เลยเอ๊ะข้างบนเนี่ยมันเหมือนสัญญาณ เน็ตติดขัดหรือเปล่า ใครเข้ามาหัวใจรายงานตัวได้เลยนะครับ ไลฟ์ติดหรือเปล่า ไลฟ์ติดหรือเปล่า นะใครเข้ามาหัวใจรายงานตัวได้เลยนะครับหัวใจรายงานตัวได้เลย TikTok ใช่ไหม เออ นะครับไม่สามารถไลฟ์ได้เนี่ยเนี่ยลองอีกครั้งหนึ่งนะครับอ้าวสวัสดีครับดูจากที่ไหนบอกที นะครับดูจากที่ไหนบอกที เน็ตแน่เลย นะครับ นะดูจากที่ไหนบอกทีครับ นะขออนุญาตอัปเดตหน่อยสุราษฎร์ชัดเจนทดสอบสัญญาณเสียงหน่อย อ่า มาหรือยังครับของไลฟ์ TikTok ขึ้นยัง นะครับ นะก็อ่าใครเข้ามาหัวใจรายงานตัวทีครับหัวใจรายงานตัวที
เปลี่ยนเน็ตไหม
เปลี่ยนเน็ตต้องเปลี่ยนเน็ตนะครับ นะเข้ามาแล้วก็หัวใจรายงานตัวทีนะครับ นะหัวใจรายงานตัวทีเดี๋ยวขออนุญาตนะแป๊บนึงขอสับเน็ตก่อนนะครับนะอ้าว ตอนนี้นะครับเรามาตามหาผู้หญิงท้อง นะครับผู้หญิงท้องท้องแก่ประมาณแปดเดือนนะครับแต่มันก็คงดึกแล้วล่ะนะก็ไม่คิดว่าจะจะเจอหรือเปล่าไม่รู้นะแต่อย่างนี้ผมส่งทีมงานเนี่ยมาหาตั้งแต่ช่วงเย็นละ ตามมาหาตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วครับช่วงที่คนแท็ก เรียกผมสนั่นหวั่นไหวอ่ะคือ เอาจริงคือวันนี้ ขอเน้นอีกทีนะ
ปิดไลฟ์ไหม
ติดไหม
กลับมาไลฟ์แล้ว
ขึ้นกลับมาไลฟ์ต่อกลับมาไลฟ์ต่อตลอดเลย ดับแล้วเปิดใหม่ดีกว่า
ดับแล้วเปิดใหม่
เออดับแล้วเปิดใหม่ดีกว่านะน่าจะนะโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอเตรียมไลน์ด้านบนก่อนนะอ่ะโอ้นิ้วบัง นะครับสวัสดีทุกคนด้วยครับดูจากที่ไหนบอกทีครับผมดูจากที่ไหนบอกที
ตามหาหญิง
ตามหาหญิงก็ได้เออ นะหญิงหญิงเออ อ่าโอเคนะครับนะสวัสดีครับสมุทรปราการนครนายก นะครับนะใครเข้ามาก็หัวใจรายงานตัวได้เลยครับกดถูกใจก็ได้ถูกใจรายงานตัวนะครับเออนั่นน่ะ นะถูกใจรายงานตัวได้เลยครับแล้วก็ใครที่ดูอยู่นะครับก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะครับเผื่อเหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ พิลึกพิลั่นที่ไม่คิดว่าจะเกิดกับชีวิตท่านน่ะ นะครับมันเกิดท่านก็จะได้มีที่พึ่งพิงนะครับก็จะได้รู้ว่าที่ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งที่พักพิงให้ท่านนะครับอ่า TikTok มาแล้วนะครับนะเป็นอีกหนึ่งที่พักพิงให้ท่านนะครับแล้วก็ใครที่นะอยากช่วยสังคมไปกับผมนะครับใครที่อยากช่วยสังคมไปกับผม นะ ไม่ต้องมีเงินมีหัวใจอย่างเดียวพอครับช่วยกดแชร์ออกไปเพื่อส่งต่อความช่วยเหลือเหมือนคลิปก่อนหน้านี้ท่านเห็นไหมน้องเนี่ยสามสี่เดือนอายุสิบสามนะถูกพ่อกระทำ นะครับไม่ได้รับความเป็นธรรม แม่ไม่แจ้งความให้ส่งไปใต้ เมื่อวานเนี่ยผมประสานท่านสสชัยชนะเดชเดโชจากใต้นครส่งน้องบินเครื่องบินมาเพื่อมาดำเนินการที่กรุงเทพมาเอาเรื่องพ่อนะครับนะซึ่งตอนนี้พ่อถูกฝากขังเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะใครเข้ามาก็หัวใจรายงานตัวได้เลยนะครับดูจากที่ไหนบอกทีนะครับดูจากที่ไหนบอกทีทดสอบสัญญาณเสียงหน่อยนะครับ นะครับจริงๆอ่ะวันนี้ทางผ่านบ้านเลยครับ ดึกแล้วล่ะทางผ่านบ้านเลยนะครับก็เลยแวะมานะครับนะขอบคุณของขวัญด้วยทุกคนเข้ามาก็ส่งของขวัญรัวๆเลยนะครับอ่ะโอเคแปดริ้วนะครับเดี๋ยวเราเดินไปด้วยคุยไปด้วย นะครับชลบุรีชัดเจนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับใครเข้ามาหัวใจรายงานตัวได้เลยนะครับ นะเออไปเดี๋ยวเดินดีกว่า ไป นะครับเอามีคนส่งของขวัญมา โอเค นะครับมีคนบอกว่าพักผ่อนบ้างพี่กันครับ คืออย่างนี้จริงๆก็อยากจะพักผ่อนนะครับ แต่ มันทางผ่านบ้านอ่ะแล้วคนแท็กเชื่อไหม วันนี้คนแท็กหาผมประมาณ น่าจะมีประมาณ สองถึงสามร้อย คนได้อ่ะเยอะมากครับแล้วก็ส่งเข้ามาใน inbox คือขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะ คือวันนี้ก็คือจะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เป็นผู้หญิงท้อง นะประมาณแปดเดือนได้ท้องแก่นะครับนะแล้วก็ ที่เขาส่งกันมาว่า มานั่งขอทานอยู่ตรง บี ที เอส พระโขนง นะครับแล้วก็ผ่านบ้านผมผมพอดี ทางผ่านนะครับเมื่อกี้วันนี้ไปถ่ายรายการมาประมาณ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า นะ ก็ไปถ่ายรายการมาวันนี้ทำ สิบเคสนะครับทุกคน ไปช่วยคนมาสิบเคส ตั้งแต่สิบโมง นะครับตั้งแต่สิบโมงถึง เอ่อตอนนี้กี่โมงอ่ะเนี่ยสี่ทุ่มนะครับแล้วก็ขับผ่านบ้านก็เลยเอ้า แวะมาดูหน่อยแล้วก็ประสานทางท่านผู้กำกับนะครับนะเรื่องเอ่อเด็กหญิงท้องเนี่ยแล้วก็ส่งทีมงานมาดู จุดไหนเร็ว
ใช่
เอาจุดข้างหน้าเหรอเอาแม่แม่เขาก็อยู่นี่มีคนเห็นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีครับพี่
มีใช่ไหม นะอ่า แปดเดือนใครเห็นบ้างล่ะวันนี้เรื่องเรื่องน้องแปดเดือนใครเข้ามาก็หัวใจรายงานตัวได้เลยนะครับแล้วก็กดติดตามไว้นะครับ นะจุดนี้เหรอ
มันจะเอ่อจะแยกกันนิดนึงกับนู้น
ไหน ทำไมนะเป็นยังไง
ก็คือจากในรูปที่เขาลงลงในในเฟซอะค่ะพี่
อ่า
ก็คือ
ลงในเฟซ
ผมไปหาตรง
มีลงทางลงทั้งหมดกี่จุดทางลงทั้งหมดกี่จุด
ลิฟต์มาก่อน สี่ครับพี่แต่ว่าที่
ทางลงสี่จุด
ใช่ครับ แต่ว่าที่เป็นลิฟต์อะจะมีสองฝั่ง
เป็นลิฟต์มีสองฝั่ง
ผมไปหาฝั่งนู้นมาแล้ว
อ่าฝั่งนู้น
รอเอ่อวินก็บอกว่าเคยเห็นบ้าง ครับพี่
ฝั่งฝั่งนู้นที่ไม่ใช่เพราะอะไรที่ไม่คิดว่าเป็นฝั่งนู้นเพราะอะไร
เพราะว่าจากในรูปอะมันมันเป็นฟุตบาทที่มีสองช่องแต่ฝั่งมันบล็อกเดียว
อ๋อคือดูจากรูปรูปที่ลงเอ้ยละเอียดนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ทีมงานละเอียดนะเนี่ยทางลงมีสองช่องใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่แต่ฝั่งนู้นมี
มีช่องเดียว
มีช่องเดียว
ก็เลยย้ายมาฝั่งนี้ พอเลยไปถามพวกเอ่อแม่แม่ที่ขายเขาขายของพวกลูกชิ้นทอดที่ขายของประจำครับ
อ่า อ่า
เห็นมานั่งบ่อยๆ
เห็นมานั่งบ่อยอยู่
ใช่สองวันมาทีสามวันมาที
ที่ท้องแปดเดือนนะนะ
ใช่ครับ
อ๋อ สองสามวันมาที แล้วไม่มากี่วันละ
มันมันเมื่อวานอะมาแต่วันนี้ไม่รู้
เมื่อวานเขาบอกว่ามา
ใช่ใช่ครับเมื่อวานก็คือเป็นวันที่ เอ่อ
อ่า
พลเมืองดีเขาโพสต์ลงเฟซพอดี
พลเมืองดีโพสต์ลงเพจเมื่อวานแต่แต่ข้อมูล
ก็
ข้อมูลเมื่อวันนี้โทรหาท่านผู้กำกับนะครับสน.คลองตัน ท่านผู้กำกับเนี่ยก็ส่งตำรวจมาวันนี้ผมโทรมาหาตั้งแต่ช่วงเย็นเพราะว่าติดอยู่ในรายการออกไม่ได้สิบเคสอ่ะคนมาจากทั่วประเทศมารอนะครับแล้วก็ ทางท่านผู้กำกับเนี่ยคลองตันเนี่ยก็ส่งตำรวจมาดูแล้ว นะครับส่งกำลังเจ้าที่ตำรวจมาดู นะก็ ทางตำรวจเนี่ยเขาก็บอกว่าวันนี้ไม่เจอ นะครับแล้วก็ทางพม นะครับกรมพศท่านรองอธิบดีอ่ะก็ก็รักกันกับผมมานะพี่กิติ ก็ โทรมา เขาก็ส่งทีมงานมาดูแล้วก็ไม่เจอเหมือนกัน นะครับ อ่า
แต่ครับพี่ข้างหน้าที่เขานั่ง
เอาเหรอเขานั่งนี่อ๋อนี่มันสองช่องจริงด้วยว่ะ ฟุตบาทสองช่อง
เนี่ยครับเห็นเห็นประจำ
อ๋อเหรอ
ตรงนี้ครับในรูปคือเขานั่งตรงนี้
เอานั่งตรงนี้ เอานั่งตรงนี้เหรออ่าเห็นเห็นน้องเขาบ้างไหมจ๊ะ
ไม่เห็นเลยค่ะวันเนี้ย
เหรอ
แต่เมื่อวานมา
เมื่อวานมามาบ่อยไหม
ก็เขามาเรื่อยๆอยู่นะ
ขายอะไรลูกชิ้นเหรอ
ค่ะ
ขายไงจ๊ะเนี่ย
สิบสองบาทค่ะ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยเอา เนี่ยอ่ะ
เหลือแค่นี้แหละหมดแล้ว
อันนี้สิบสองบาทนี่กี่บาท
เท่ากันค่ะ
เท่ากันหมดเลย
อันนี้ร้อย
หมดยังอันนี้หมดยังอันนี้หมดยัง
หมดแล้ว
เหมาเลยมีกี่ไม้เอาหมดเลย
นั่นแหละมีแค่นี้แหละ
นะปิ้งหมดเลยแล้วก็เดี๋ยวใครมาซื้อนะ แจกให้เขาเลยผมเอาแค่สองไม้พอที่เหลือแจกคนอื่นหมดเลย
จ้ะ
นะโอเค
ค่ะ
อุดหนุนให้ข้อมูลดี เขามากี่วัน
เขาเห็นเขามาเคยมานั่งตรงเนี้ยข้างๆเนี่ยข้างๆลิฟต์เนี่ย
มานั่งข้างลิฟต์
แล้วเขาก็ใส่ไอ้
แล้วท้องจริงไหม
เข็มกัดของจริงเขาใส่เข็มกัด
ท้อง ท้องจริงใช่ไหมคนไทยไหมจ๊ะ
มันเหมือนยังไงก็ไม่รู้ใช่คนไทยหรือเปล่า
เหรออ๋อเราก็ไม่มั่นใจใช่ไหม
ก็ก็คิดว่าไม่ใช่คนไทยหรอก
จะคิดว่าไม่ใช่คนไทยเพราะอะไรอ่ะเคยคุยกับเขาไหม
เขาไม่ค่อยพูด ไม่พูด
มีใครเคยไปถามเขาไหม
ไม่ไม่มีค่ะ
เหรอนั่งนานไหมจ๊ะวันหนึ่ง
นาน
นานเหรอ
พอมืดแกก็ไป
นั่งตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะ
แต่บางวันเห็น มีผู้ชายมีเด็กมานั่งด้วยนะ
มีผู้ชายกับเด็กมานั่งด้วย
แต่ไม่ไม่มานั่งคู่กันนะมีเด็ก แล้วก็มีผู้ชาย
มีเด็ก มีเด็กแล้วก็มีผู้ชาย
อ่านั่งนั่งที่ของเขาอ่ะ
นั่งตรงนี้เหรออันนี้ก็เป็นที่ประจำเขาเลยใช่ไหมนะ
จ้ะนั่ง จ้ะนั่งนั่งข้างๆลิฟต์น่ะ
อ๋อ นั่งข้างลิฟต์
อ่าอ่ามีเด็กโตโตหน่อยแล้วนะ
เขามานั่งตั้งแต่ตอนแบบท้องเล็กๆไหมหรือว่า
เพิ่งเห็นมาช่วงนี้แหละนะแต่ท้องใหญ่
แต่มาไม่นานใช่ไหมนะเพิ่งมาแค่ตอนนี้
จ้ะ เพิ่งมาเพิ่งมา
เดือนนี้
เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็แกก็หาย
เดี๋ยวก็เห็นใช่ไหมเดี๋ยวก็หาย
เออแล้วก็มาอีก
กี่วันมาทีนะ
ไม่แน่นะพรุ่งนี้อาจจะมา
พรุ่งนี้ก็อาจจะมาเทศกิจเอาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยวันเขามาไหมวันหยุดเขามาไหม
มาไม่มาเขาจะมาแต่วันธรรมดา
วันธรรมดา
อ่า
อ๋อ เอาอะไรจ๊ะ อ่าเรียบร้อยจัดไป
ของหนูใช่ไหม
อันนี้อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องนะขออนุญาตเหมาแล้ว
ขออนุญาตเมา
จ้ะเอาอะไรเอาอะไรหยิบเลยเออเอาอะไรหยิบเลย
แค่สองไม้
เอาสองไม้โอเค จ้ะจ้ะ เอ้ จ้ะเอออ๋อมาเสาร์อาทิตย์เขาหยุดใช่ไหมจ๊ะ
จ้าจ้า
อ๋อ
ของหนูเอา
กินกินเอาเลยนะเอาเลยเยอะไม่หรอกเอาไปเขาจะได้กลับป้าจะได้กลับบ้าน
ได้กลับบ้าน
ขายหมดแล้วค่อยกลับใช่ไหม
กำลังนั่ง กลับแล้วค่ะ
ใช่ไหม อ๋อ
เดินลัดไปนี่แหละบ้านอยู่ซอยห้า
อ๋ออยู่ใกล้ๆนี้
ค่ะ
แล้วแล้วเคยเห็นเขาเดินมาจากไหนไหมนะ
ไม่เคยเห็นนะป้ามาก็เห็นแต่เขานั่งแล้ว
เขามาก่อนป้าเหรอ
ค่ะ
ป้าปกติมากี่โมง
ป้าจะมาประมาณ
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าปกติป้ามากี่โมง
มาถึงเนี่ยถ้าช้าก็สี่โมงเย็นนะคะ
สี่โมงเย็น ไม่ต้องนะ ไม่ไม่ออก เดี๋ยว เออ
อันนี้ด้วยไหมคะ
จ้าปิ้งเลยเหมาเลยจ้ะ อ่า ขายดีไหมนั่นเนี่ยวันนี้
ก็ก็ได้
สู้ๆนะสู้ๆสู้ๆสู้ๆ
โอ้ นึกออกแล้วเห็นหน้าในโทรทัศน์
เห็นหน้าในโทรทัศน์เหรอผมคนหน้าเหมือนน่ะ ไม่ใช่ตัวจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่
หน้าเหมือน
หน้าตัวจริงแน่ๆเลย
หน้าเหมือนเฉยๆนะ
ไม่
แล้วเจอ แล้ว
ที่เขากลัวเทศกิจมาไม่ให้ขาย
อ๋อนี่แล้วเขาปกติเนี่ย ถ้ามานั่งอย่างเงี้ยปกติมีคนไปไล่เขาป่ะหรือว่าเขาว่าปกติ
มีนะ
อ๋อ ขายของเถอะ สู้ๆเฮงเฮง
อย่าง
นะ เดี๋ยวข้อมูลมาอัปเดตดิคือผมมาประสานผู้กำกับแล้วอ๋อปิ้งให้หน่อยนะจ๊ะ
จ้าจ้า
ใครมาจัดการเลยนะปิ้งแจกข้างๆด้วย นะ นะตอนนี้ผมประสานผู้กำกับสน.คลองตันนะครับ ถ้าผู้กำกับ เท่าไหร่นะ ท่านผู้กำกับเนี่ยแจ้งว่าตอนนี้นะครับ ตัวของน้องผู้หญิงแปดเดือนเนี่ยวันนี้ ไม่มานะครับแต่เขาก็ตามหาตามหาอยู่แหละเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะไม่ได้แบบว่ามาแบบทำร้ายอาชีพอขอทานนะเพราะทุกคนลำบากเราเข้าใจ นะทุกคนลำบากเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดินก่อนทุกคนลำบากในจุดตรงโลเขานี่แหละนะทุกคนลำบากเข้าใจแต่อย่างนี้อยากรู้ว่าตอนนี้เขาลำบากอะไรที่มาหาเนี่ยไม่ได้มาแบบว่า มาใช่ตามหาคนท้องครับก็คือคนเอาจริงทางผ่านบ้านผมแล้วก็คนแท็กเนี่ยเยอะมากคนแท็กเรียกเยอะมาก นะครับเขาบอกค้างอ่ะต้องเรียกกิจมาไปเอาโทรศัพท์พี่กิจมา ค้าง มา แม่สะดุดค้างเรียบร้อยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ารอเน็ตอ่าถือแป๊บหนึ่ง นะรอเน็ตแป๊บหนึ่งเน็ตมาแล้วครับเน็ตมาแล้วนะ อ่าโอเค นะ นะครับอ่าให้กำลังใจขอบคุณครับนะก็เราก็มาตามอยู่ นะครับเราก็มาตามอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ผมประสานอ่าทางท่านรองอธิบดีนะครับให้มาอีกสักรอบหนึ่งนะครับซึ่งท่านตามหาอยู่แล้วนะไม่ใช่ว่าผมตามแล้วเดี๋ยว ผมขยับแล้วทางหน่วยงานขยับหน่วยงานเนี่ยขยับเนี่ยเขาขยับก่อนหน้าอยู่แล้วนะครับนะก็ทุกคนกดติดตามไว้แล้วกันครับเน็ตมันไม่ค่อยดีเครื่องนี้เน็ตมันหลุดบ่อยนะครับก็พยายามจะเปลี่ยนเน็ตแล้วนะครับ อ่าตอนนี้อยู่ที่พระโขนงครับนะ บี ที เอส พระโขนง ปกติ เออเหมาแกไป ให้แกไปลำบากทั้งวัน ทำไม อ่านะครับสวัสดีครับไม่ครับเกือบจะดับไลฟ์แล้วไป นะครับก็ถือว่าวันนี้ไม่เจอนะครับนะผมก็คาดอยู่แล้วแหละว่าคิดว่าจะไม่เจอแต่มาเอาข้อมูลที่ลีโอบอกว่าไงนะไม่นะเขาบอกว่าไงนะ
สองวันที่สามวันที่
เขาจะมาสองสามวันทีนึง
ใช่ค่ะพี่
จากร้านอื่นที่ไม่ใช่ป้าไงใช่ไหม
อ่าแต่เดนมาบอกแต่ถ้าเกิดจากวิน
วินวินมอไซค์
วินตรงนี้เขาจะบอกว่าคนเนี้ยเขาเคยมานั่งแล้วคนมาขอตังค์ที่วินวินนะนะพี่
วิน อ่าอ๋อเขาเคยไปขอตังค์ที่วินด้วยเหรอ
ใช่แล้วเขาก็ถามว่า
อ่า
เดือดร้อนอะไรหรือเปล่าแฟนไปไหนแต่วินก็พูดตรงกันว่าเออเห็นถึงได้ข่าวว่าคนเนี้ยแฟนติดคุกเหมือนกัน
เดือดร้อนอะไรไหม อ่าก็นั่นแหละเนี่ยคือปัญหา นะครับนะคือปัญหา โอเคแหละเข้าใจแหละว่าทุกคนอาจจะลำบาก นะแต่ก็อยากจะรู้แหละว่าทำไมท้องใหญ่ขนาดนั้นแล้วถึงออกมานั่งขอทานเกิดปัญหาอะไรไหม ถ้าสมมุติผมก็คิดว่าต้องมีปัญหาแหละไม่มีปัญหาคงไม่มานั่งแบบนั้นหรอกนะครับก็กะว่าจะเอาหน่วยงานเข้ามาช่วยหรือว่า ถ้าสมมุติมันมีอะไรที่ผมกับพวกเพื่อนๆช่วยกันได้ก็อาจจะให้ผมกับเพื่อนๆเนี่ย ช่วยกันนะครับ ก็ช่วยหมดอะนะครับจะเป็นคนไทยคนต่างชาติอะไรก็ช่วยหมด นะ นะครับเพราะว่าอย่างน้องผู้หญิงที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่เด็กสองเดือนอ่ะอันนั้นอ่ะก็เป็นคนอ่าที่ที่สมองออกมานอกหัวนะครับอันนั้นก็เป็นคนลาวนะครับอันนั้นก็เป็นคนลาวนะอ่าผมเปิดให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันนะแล้วก็ให้ เอฟ ซี เนี่ยช่วยกันอันนั้นก็ได้เงินล้านกว่าบาทไปผ่าตัดน้องจนตอนเนี้ยนะครับสมองเนี่ย ที่ไหลออกมาถูกตัดออกมาแล้วแล้วก็ใส่กะโหลกเทียมนะเรียบร้อย ช่วยหมดแล้วครับชาติไหนก็ช่วยลำบากเราก็ช่วยนะอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ นะครับอ่ะ ก็ เอางี้แล้วกันสำหรับใคร นะครับที่พบเห็น ผู้หญิงนะครับที่นั่งอยู่ตรง บี ที เอส พระโขนงแล้วก็รู้มีข้อมูลนะครับท่านสามารถส่งมาหาที่ผมได้เพจกันจอมพลังช่วยสู้เพจกันจอมพลังนะครับนะท่านก็กดติดตามไว้ได้แล้วก็เผื่อมีเหตุฉุกเฉินเหตุอะไรก็แล้วแต่ที่อาอาจจะไม่คาดฝันแหละสักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับท่านก็ได้ ก็กดติดตามไว้แล้วก็ ลำบากเมื่อไหร่ก็ทักมานะครับก็ยินดีความช่วยเหลือถ้าช่วยได้นะ วันนี้ก็สิบเคสอ่ะช่ำๆ นะ <laughs> ทางกลับบ้านก็ถือว่า มาเดินแวะดูหน่อยนะครับ นะแล้วก็ใคร ที่อยากส่งต่อความช่วยเหลือ เคสนี้ นะครับ <laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สู้ๆนะสู้ๆนะ นะอยากส่งต่อ ความช่วยเหลือนะครับอยากช่วยตามหาก็กดแชร์ออกไปได้นะครับนะ ไม่ต้องมีเวลานะครับไม่ต้องมีเงินมีหัวใจอย่างเดียวกดแชร์ครับก็ให้คนที่เขาเข้าไม่ถึงความช่วยเหลือ ได้เข้าถึงความช่วยเหลือครับก็เหมือนเป็นการส่งต่อความช่วยเหลือไป นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ อันนี้เนี่ยเดี๋ยว follow ตามต่อนะครับตอนนี้ประสานทางท่านผู้กำกับและสน.คลองตันนะครับประสานทางท่านรองอธิบดีอ่าพศ นะครับเรียบร้อยเดี๋ยวจะตามหาแปดเดือนกันแล้วถ้าใครมีข้อมูลก็สามารถแจ้งมาได้เดี๋ยวหันหันฝั่งสว่างสว่างเลย โอ้เดินพูดไปด้วยก็เหนื่อยดีเหมือนกันนะ ปกติก็เป็นอย่างนั้นนะครับ อ่ะโอเค นะใครเข้ามาใหม่หัวใจรายงานตัวทีครับ นะ เอ่อ เรื่องง่ายมากเลยครับอันนี้ตามหาผู้หญิงแปดเดือน นะครับที่ ท้องแปดเดือนแล้วออกมานั่งขอทานนะครับออกมานั่งขอทานแล้วทุกคนเห็นแล้วมันรู้สึกแบบหดหู่หัวใจอ่ะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยที่ผู้หญิงท้องแก่ขนาดนี้ต้องออกมานั่งขอทาน ต้องการอะไรให้ช่วยเออเผื่อผมช่วยได้ผมยินดีช่วยนะถ้าอยากได้ความช่วยเหลือด้านต่างๆประสานหน่วยงานหรือว่าอยากได้ความช่วยเหลืออื่นๆผมก็จะมายินดีช่วย นะครับน้องถ้าเห็นพี่มามาหาแบบนี้น้องไม่ต้องกลัวนะทักมาได้เลยพี่ยินดีช่วยนะครับนะส่วนใครที่เห็นนะครับน้อง ท่านอาจจะสอบถามและให้ข้อมูลผมมาเลยก็ได้นะครับเพื่อความรวดเร็ว นะครับกระชับสะดุดอีกแล้วเหรอทำสะดุดบ่อยยังวะ สะดุดไหม คุณกันพักผ่อนบ้างนะครับวันนี้สิบเคสทุกคน วันนี้ผมไปทำมาแล้วสิบเคสอะ แบบตั้งแต่สิบโมงเช้าเลิกมาสี่ทุ่มนิดๆก็วิ่งแล้วครับตอนนี้แต่ แต่นี่ทางผ่านบ้านก็เลยคิดว่า เอาซะหน่อยนะครับเอาซะหน่อย พี่กันไม่ไปต่างจังหวัดไปครับไปมาห้าสิบสี่จังหวัดแล้วครับผมน่าจะไปมาหลายร้อยสถานีตำรวจแล้วนะครับไปเยอะมากนะครับแล้วก็ออกต่างจังหวัดนี่หลายจังหวัดก็วนเยอะมาก นะอ่ะโอเคงั้นงั้นวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะใครเข้ามาก็กดติดตามไว้แล้วก็ใครอยากส่งต่อความช่วยเหลือท่านช่วยแชร์ครับแล้วจะได้เจอน้องเร็วๆและใครที่ ฝากเรื่องนึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเด็กนะครับ นะเรื่องของเด็กเรื่องของ คนที่ กำกำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากเด็กตกอยู่ในที่นั่งลำบากเนี่ยท่านแจ้งมานะผมว่าให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นเรื่องเบอร์หนึ่ง นะครับให้ความช่วยเหลือเต็มที่ นะครับนะ แชร์แล้วค่ะขอบคุณมากก็เหมือนที่ผมบอกเลยหลายเคสท่านเห็นไหมเขาลำบากมาเป็นปีๆลำบากมาระยะเวลายาวนานหลายเดือนแต่พอมาถึงเราวันเดียวจบเห็นไหมครับดูอย่างเคสที่พ่อกระทำลูก ผ่านไป พ่อข่มขืนลูกอ่ะสี่เดือน นะอีกคนนึงคนที่สองก็โดนเหมือนกันสามสัปดาห์หาตัวพ่อไม่เจอ ผมไปสามชั่วโมงได้ตัวพ่อ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับนะแต่ทุกเคสหลายๆเคสท่านก็เห็นนะเด็กหายไปห้าวันมั่งเด็กหายไปสามวันมั่งนะก็ใช้เวลามันจบภายในหนึ่งวันนะนะให้คนเขาเห็นที่เขาลำบากเขาเห็นว่าเราช่วยสุดช่วยจริงนะครับอ่ะโอเค นะกดติดตามไว้แล้วกันแชร์แล้วค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากแล้วก็ใน TikTok ตอนนี้กำลังเดือดนะครับคลิปนี้ขึ้น ขึ้น สามสี่ ล้านวิวติดติดติดเลยนะครับใน TikTok นะแล้วก็ใน YouTube ก็กำลังเดือดเหมือนกันนะครับนะกันจอมพลัง Channel ช่องจริงนะครับ YouTube กันจอมพลัง Channel นี่คือช่องจริงนะ ในเฟซเป็นกันจอมพลังช่วยสู้อันนี้ของจริงนะครับนะ เป็นเพจนะส่วน TikTok กันจอมพลังโอเคเรียบร้อยแชร์แล้วขอบคุณมากงั้น วันนี้ลาเท่านี้นะครับเบาๆฉ่ำๆเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อโอเคครับ